บายดีได้สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าสกุลสุขคนเนาะบ่ว่จะเป็นฝั่งลาฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศกันดีตอนรับเข่าซูซองบุญมีสแนลคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาในมนีก็ลงมาเบิงหน้าหมอกแกงเนาะพี่น้องเนาะเออถ้าพี่น้องนี่มาเบิงเนาะบุญมีก็บ่ได้คอยนั่นเนาะไปลงมาเบิงแต่เช้าพุ่นเนาะ กิโลเนาะด่านหนึ่งว่ามนชิม,มีไปซั่งแล้วบางน้ำลายได้ตกให้หน้าได้นน่นะน้ำบักอะไหนึง่งตาฮัดขวมไปฟังนั้นเลยถ่วมมาเลยผ้ใหานี่กะกิโลอมนได้สิไปมีบุกล้าหฮัดไปเลยนน่น้ำาักอลายเห็นโทศรศัพท์ดูตกน้ำให้่าทงทีคางพี่ยังมาพี่ ก <c ười> <c ười> ่อนปาติโตพี่น้องเอ้ยน้ำลายขนาดเลยแบตสาวนมีกัสิบดเนาะถ่ายคลิปกัสิบดจบซ่ำนี่ได้แต่คลิปสันให้พี่น้องเบิงคลิปยาวคือสิบดได้ได้นี่ปาติโตปูแต่พี่เนาะสดพ หลายแห้งอะไรหรอนอันนี้หน้าขาเจ้านาะนัดจะทึงลงมาพี่ไหลลงมาโฮมกันตกกระแตเศร้าๆจนหสีม่งแรงนะสีมุงแรงกำลังห่วยลงมาบึงนหนึ่งบ่เก็บกี่ยอมันโบมีคือข้าวตะกีนนะมีนาะตะกีนขับโดดมือนี่รับ thằng một cái jab khăn trống, để mà nó vẫn bồ cưa bay đôi, dắt này chơi chập đụ trong này, bắt cái thằng năn bản, coi đi, năn lai, tôi tôi lọt thằng này, bồ coi mi đâu kilo nha này, tít tết, đi làm thấy phí hỏng rồi, bật mủ bật ven nè. บ่ได้เคยขึ้นพี่จักเทือได้น้ํากิโลบ่เห็นพอตกผู้เพิ่นจะเก็บกิโลกะบ่อยู่ันบ่มีนี่น้ํานี่ด้ลงมาเยียมเบิ่งน้ํานี่แหนีน้ําลายนี่เบิ่งนึงก็จับก้องเบิ่งนึงก็จับโทรศัพท์มันสิตกน้ํา กีมันล้มได้บ้านผลนห้วยล้มปิวมากีรอผมมีพอ่อโตแต่ก่อนมีได้นำเอาแกงแบบถ่วมาเลยบมเห็นว่าคันหน้าน้องบอกกล้าขัดขว่มไปฟังนะเนะมียนสบบอเมีนก,นนะกนีนายอันนี้นะโอ้คนบอจักพ่อกีรอกีนายแล้วบางล้มขุม่มลงซะ,ะที่โตแต่ผมมีตกใหญ่ได้ลงมา คือมันขืนลายขนาดนี้เนาะบุก้าขอาบขว่มไปฟังนั่นเลยอ้าวเต้าจริงขืนมาให้นี่ให้นี่บักโนโนหนอนนู่นนู้นขวมไปแทบบ่ได้เลยเบือ่อนอนคันนะเดี๋ยวบึงกันย่างๆแล้วมนันหลอกขางสุดท้ายเนาะพี่นุน่มเนาะอ้าวที่เต,ต้ามีแต่ใบไม้ใบตอกกี่หรอโบเห็นพ่อโตผู ผู so ้เพิ่นได้เก็บจิรอบ่มีจักโตยังว่าอยากลงมาลงมาเลาะเบิ่งน้ํานี่แด้นี่น้ําบักกะหลายเนาะคว่ําไปก็แท้บ่ได้ลืมเอาไม้ตั้งกล้องลงมาับาเนาะไแบก็สิเบิดนีูบ่สิได้บ่นี่น้ําบักหลายบ่กล้าเฮวไป กิโลบ,บ่ค่อยมี่สิมืน่นแต่ก่อนหลายฮะโอ้หนามนะออบอกว่าบนมือเลยตกมาเนี่ยนะโอ้ไ่ได้เปิดแสงเนาะแบตซิเบิร์ตแล้วยังสองสามเปอร์เซ็นต์เนาะพี่นอ้องสี่ห้าเปอร์เซ็นต์กับโบฮะจะไนก็ลับเครื่องได้นี่เปิดไม่เรื่รอ,บบอยๆกิโลบบมี่บอกอยู่นี่มัีซิึ้นมาฮอนหานี่แหละ ขึ้นมาหอนห้นี่ละพึ่นผ้าก็มือดอีกเลยโทรศัพท์ก็ยามันดูดมือน้ำหลายซำจ้องก็กลางเบิ่งหนึ่งผลเศร้าแด้แต่วัปวเศร้าแห้งกว่ไดนเนาะนี่นีนนนนอยู่ตอนสวาวบนมีไทยแบบช่วงนั้นนะตะลนแนกเดือนก่อนน่ะนะเดือนลัง บริหลายปาน,นนี้นี่โดเดี่ยวลงมาตกใจเลยไม่ค่อยขึ้นลายซํานี่ปันไดแต่ก่อนบุ๊นาข้าเจ้าพัางนั่นก็จุนว่าขาวขาวน้ำเนาะน้ำหนึ่งลงมาเก็บกิโลพนันไมนสิมี <c oughs> <c oughs> ไปแทบเบ้างนั่นกระแทบสิบโบได้ไปเก็บนืนได้น้าเป็นครึ่งทีแคงครึ่งขาพี่ ถ่วไปกระยางก,กินออกกบบุคคลนี้อาเบิ้งโคกะเ็เลยหายหน่อยนี่จึทีถ่วเนาะชุกรนั่โอ้่ลุมปุ่นตกชุกรบริถว่วหลายแห้งปานนี้ได้หนิ มีหลายอีหลีเนาะหลายแห้งอีหลีเนาะพี่น้องเนาะแบตก็สิเบิดแน่เนาะพื้นที่ก็เต็มมาโดดเข้ากันเลยเปิดแสงก็บ่ได้เปิดเนาะโอกิโลบ่ได้พอโตอันนั้นก็บ่เอาบ่เอากระปมันนี่เบิ่งน้ําเซะบีกเนาะแบตก็สิเบิดบ่ฮู้่สิได้เบโอยังกบหกนะมันปามุนดอนไปเนาะ รอกระเห็นพอ่อโตจุงแฉดีขึ้นได้มั้งนำ้ำถ่วมก็ะเตยเร้าพุ่นเนาะแต่ว่าสวเสาร์วันนี้กับเวลงมาเบิงเนาะพี่นะ้องถ่วมก็แต่เส้าพุ่นแหละถ่วมประมาณน้อยหนึ่งเนาะสีซามเกาเสาร์วันนี้อัน่ายลงสุกรนั่นแหละเนาะพี่นะ้อง่ายลงเดือนก่อนไปสิบ่ได้เลย บุก่าขว่มไปเลยนนะ่บุเห็นราคันหน้าเนาะบุิเจินขคันหน้าน,ะน,าาน,านี่เนาะพี่น้องเนะาะขบุญมีกะยางขึ้นมาเทิงแล้เนาะพี่น้องเน,ะนาะฝนตกเนาะ พีสาวบนมีก็ขึ้นมาจากหลุมเนาะเพราะว่าเบิงน้ำมากนองร้ายแหงเนาะพี่น้องเนาะหลายกลัวตะกรอนอีกเนาะปีนี้กะคือน้ำมากตอนนี้ก็หลายกว่ามูเนาะพี่น้องเนาะพียสาวบนมีก็ะเสียโจคลิปดงเพียงซัมนี้เด้อพี่น้องเลยขึ้นมาเบิงน้ำหลายเนาะน้ำมากเนาะเก็บกิโลกับลานเองกับโบไ้เนาะเพราะว่าน้ำหลายเนาะพี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้กับสาวบนมีกับที่ได้เจ้าคลิปว้เพียงสานีเนาะพี่น้องเนาะต่อไปก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนะเาะพอเป็นกำลังใจเหตุคลิปต่อต่อไปเด้อคลิปนี้ถ้าสาวบนมีว่าผิดพลาดประการใดนเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้กับทิได้กล่าวความว่าสบายดีสาบายดี